สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกๆท่านนะคะ <laughs> มาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาหมายเก่าหมายลับเนาะจ้ะเนาะ ก่อนเขาเจ้าสิมาพี่น้องส่งนักเรียนแล้วเฮาก็พากันมามื้อนี้ แนมทางเลยนี่ไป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  ไปทางหาอัน ไปหาทางนอยใหญ่ๆก่อน มาทางพี่เถามามา โอ้ใจเอ้ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พุ่นนะ ว่ามันเขาหาเบิดละบ่นี่เนาะ เมื่อวานฝนตกสงสัยบ่มีคนมา คือเขามาช่วงบ่ายบ่จัก โอ้ย งาใหม่หล่นแซวเลย ที่เก่าที่เดิมละพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็คือสิมีบ่เนี่ยว่าแม่นมันเบิดหนาแล้วบ่ โอ้ยังอยู่โอ้อันนั้นอันน้อยสมอ เอ้ย ขุดปันขุดหนู อันนึงโอ้บ่มีคนมาเมื่อวาน Seem like nobody came yesterday. มันเบิดแล้วบ่ อุ๊ย อุ๊ยนี่หนอหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนอขาวๆเลย มาพี่เท้ามาพี่เนี่ยเนี่ยก็เห็นแล้ว นี่ หนอใหญ่แฮะโอ้ยหนอใหญ่เพิ่นว่าหนอขาวแห้งนี่นะโอ้ย พ่ออีแม่อีกแล้ว เขามากับหมานโลด หนอขาวหมานหนอขาวโอ้ย เอา ถุงมือกับบ่ทันใส่อยู่พี่น้องเอ้ย งัดก่อนเนาะ โอ้ย ว้ายพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะโอ้ยโลบ งามแห้งจ้า ไปไปไปหาต่อจ้า ยางทางยางเข้าไปนี่ละนี่นี่นี่ใส่ละกล่องมาพี่โอ้ยงามแห้ง มันมีคนมาเมื่อวาน Nobody come yesterday. Gonna hurry up. ฉับอ้าย ฉับโอ้ยงัดทั้งงัด โอ้ย งามแห้งมีแต่หนองามๆตอนนั้น is called eat อือฮะ อือฮึ อุ้ยพี่พี่พี่มาพี่มาพี่มาพี่ ว้ายบ่มีคนมาเมื่อวานนี่ เนี่ยมึงได้อพี่น้องหนึ่งสองสามโอ้ย อิหยังกินมันทางนี่ เอาได้คือเก่า ไปใส่ตู้เย็นหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อ้าย สวยงามคือเก่าจ้ะ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชม หาต่อหาต่อ ขออีกแล้วพี่น้อง ทางเข้าไปเนี่ยโอ้ยหลายแห่งมาเนี่ย ตะเนาะตะแนะเลย โอ้ย ตะเนาะตะแนะงัดทั้งงัด โอ้ย
Oh, you broke it.
ใส่ได้โอ้ยแม่งกิน something eat ลาวันโอ้ยตัวนี้นอขาวพี่น้อง งัดทั้งงัด โอ้ย ฮะ What is noise? ตื่นอีกแล้ว <laughs> ข่อยมีซองฟิตไหมล่ะพี่น้อง ผัวข่อยซื้อซองฟิตให้ ก็บอกว่าข่อยบ่มีซองฟิตใส่หน่อไม้ว่าซะ ข่อยคนมากินหน่อไม้อยู่แล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้น่ะ
Ooh, good one.
โอ้ย มามา พี่น้อง แนมใส่แนมขวา
Stay away, Myanmar.
อย่าด่ามาเด้อพี่น้องเว้าเล่นซื่อๆ ลีลาบ่ได้มื้อนี้ อู้ย ขุดไว้โพดแล้วมันออกมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นบ่นี่ เพิ่งวับอยู่นี่ โอ้ยสมอ
Oh, baby.
เบบี้วันถมไว้ถมไว้ มันยังหน่อยอยู่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง หนอกำลังขึ้นใหม่ๆพี่น้อง แสบแห่งได้นอแนวนี่เนี่ยพี่น้อง แกงเนาะ เอาเหรียญว่าหัวบ่ได้มื้อนี้พี่น้องฟ้าวฟ้าว ว่ามีคนมา หากมันหลายพี่น้องเอออุ้ย ชาดา ว้ายเหลือมองๆเลย <laughs> ขึ้นเลิกได้ฮะ สมอบ่เอาดอกหน่อย สวยเลือกได้ พี่พี่พี่ อ่ะ พออีกแล้วพี่น้อง อยู่ในเกาะกลาง โอ้ย งามแท้เด้
That's the wind blowing through the bamboo.
ข่อยย่านเสียงคือ วู้วู้วู้แท้ เพราะว่าเด้นี่ โอ้ย งัดไว้โพด That's good. Still nice. เอ้า แม่งกิน โอ้ย มันมาสิเบิดยามแล้วบ่
Right there.
โอ้ Right, you see that?
Right here.
Oh, สู้สู้ ใช่ล่ะ โอ้นี่ โอ้ย ข่อยหาอยู่ <laughs> มันนอดำ เออ เครือใหม่ เครือใหม่ โอ้ย นอนี่ นอนี่สุดหลอดเลย โอ้ย โอ้ย คือกรอบ เทวะ
You need to go deeper.
Yeah, is
Right here, you know you got to go dig deep.
โอ้ เสียของเลย พี่น้อง ว่าข่อยว่าเอาเลิกๆ มันขาดว่ามันหักไว้พี่น้อง มันคือกรอบแท้ โอ้ย nice one.
Yeah.
ไปไปพี่น้องหาต่อหาต่อฟ้าวได้มื้อนี่ก็บอกว่ามันหน่อยมันหน่อยมันสิให้ซับเอาอยู่ หน่อยเท่าแตดหมานี่เบิ่งในห่าน
Could have went deeper.
<laughs> เอา No, talk about small. Oh man. ใส่อันใดอีกนี่เอาเหยียบโอ้ยนอโอ้ยย่างจังไดดอกบ่มีตาหลังแท้ ฮะหน่อขาวพี่น้อง พุ่นน่ะ ไว้ พุ่นน่ะ ถึงบ่ใหญ่กับขาวใส่นี่บ่ มา ได้สามถังก็ดีแล้วมื้อนี้นะ หน่อไม้ก็สิเบิดล่ะ อู้ดินโลมแห้งพี่น้อง ฝนตกใส่ <laughs> คลอแคแลแท้เด้แถวนี้
It's a great bamboo hunter.
ทัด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  มามาพี่น้อง พ้ออีกละจ้า ฮากไผ่กะหลาย หน่อไม้ก็มีแต่หน่อพอดีงามเลย บ่ใหญ่บ่น้อยจ้ะ มื้อนี้คือสิบ่พ้อหน่อใหญ่ดอก เฮ้ย ฮากเห็นบ่ กูขุดเลิกพ้อฮากเลย พอดีเลย ไว้หั่นก่อน พี้หน่อหนึ่ง พี้หน่อหนึ่งจ้ะ หน่องามๆเลย ตัวนี้เบบี้วัน เอาไว้
Oh, there's a baby one there.
อ่าฮะ ถ้ามาเห็นเขาเอาเบิดเด้อค่ะ หน่อน้อยหน่อแน่นี่ เขาบ่ได้จ่งให้เจ้าเด้ ข่อยจ่งเด้ข่อย เอ้ย พ้อหน่อใหญ่ล่ะพี่น้อง สุดใหญ่ส่ำนี่บ่มื้อนี้นะ เออ เออ เหม็นคือขี้แท้ว่าแถวนี้ พม่ามาขี้ไว้บ่ ขุดเลิก เพิ่นว่าขุดเลิกๆว่าซั่น ผู้ อู้ย ปาดติโท พ่อแม่พี่น้อง สุดยอด พี่น้อง แนมหาอีกก่อน เกือบเหยียบเพิ่น อุ้ย หน่อใหญ่แฮงหน่อนี่ พี่น้องเอ้ย เด้อ หน่อใหญ่แฮงจ้ะ หน่อใหญ่มากเลยค่ะ อีกแล้วครับท่าน ขุดลัดว่ามันขุดลัดหนูพี่น้องเอ้ยใช่ล่ะ ว้าวไม่ ไปทางไหนล่ะ พูดอือฮึโอ้ยสุดซ้ำนี่เฮียฮะซ้ำนี่ละวูดถือว่า nice ละ nice พอดีเลย นี่อันนึงนี่อันนี้อิหยังวะแขกๆอยู่ตื่นเนี่ยโอ้ยฮะ no still เอาละจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิได้ลากันไปก่อนนะจ๊ะเนาะพ้อกัน EP 2เด้อจ้ะเด้อ มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Mon Channel เด้อพี่น้องเด้อให้กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า